สายล่ารางวัลต้องคลิปนี้กับการคัดลายมือภาษาไทยตัวอักษรแบบอาลักษณ์ย้อนความกันนิดนึงว่าการเขียนแบบตัวอาลักษณ์เนี้ยมันมีมานานมาก ซึ่งเป็นตัวอักษรที่ประดิษฐ์จากกองประกาศสิทธิ์สำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี ปกติตัวอักษรพวกนี้มักจะใช้เกี่ยวกับองค์พระมหากษัตริย์ การเขียนหนังสือราชการ การร่างกฎหมาย เช่นกฎหมายรัฐธรรมนูญ แต่เราก็มักจะเห็นได้ตามชื่อในประกาศนียบัตรหรือปริญญาบัตร บางคนคือเอาไปเขียนในบัตรเชิญในงานต่างๆก็มีนะ และหลายครั้งก็มักจะใช้ในการแข่งขันคัดลายมือด้วย ซึ่งวิธีเริ่มฝึกเขียนก็ง่ายมาก เราจะใช้ปากกามัชเมลโล่ ศูนย์จุดสองเก้า เส้นเล็ก เขียนลื่นไม่มีสะดุดมาฝึกเขียนตัวอาลักษณ์กัน ตัวอักษรแบบอาลักษณ์เป็นอักษรทรงสูง มีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นคือ หัวบัว ตัวเหลี่ยม ตัวอักษรเขียนในลักษณะปล่องกลาง ส่วนปลายนั้นเรียวทั้งบนและล่าง คล้ายดอกบัวตูม ตัวอักษรประกอบไปด้วย เส้นตรงเป็นหลัก เขียนในลักษณะหักเหลี่ยมและทำมุม พอที่จะเขียนเป็นกันแล้ว เราก็มาลองเขียนตัวเอียงแบบตวัดกัน เทคนิคการตวัดก็จำง่ายมาก กลุ่มใหญ่ๆเลย จะเป็นกลุ่มตัวอักษรที่เขียนแล้วปลายเส้นไปจบที่ด้านบน เราจะตวัดโค้งขึ้นด้านบนแบบนี้ โดยตัวอักษรพวกนี้มักจะตวัดไปทางทิศเดียวกัน กลุ่มต่อมาเป็นกลุ่มที่ตัวอักษรเขียนแล้วปลายเส้นไปจบอยู่ที่ด้านล่าง เราก็จะตวัดโค้งลงมาข้างหน้าแบบนี้ ต่อมาเป็นกลุ่มที่ตัวอักษรที่เขียนแล้วปลายเส้นจะจบที่ข้างหน้า เราก็จะตวัดโค้งลงล่างเลย นอกจากนี้มันก็ยังมีตัวอักษรอื่นๆที่ตวัดไม่เหมือนคนอื่น เช่นตัวอักษรงองูที่จะตวัดโค้งไปขึ้นด้านบน และตัวอักษรที่มีการตวัดเพิ่มจากหางแบบนี้เลย ใครที่อยากลองฝึกเขียนก็กด save โพสไว้ได้เลย ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไร อย่าลืมติดตามนะ